ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับช่างแมวครับ วันนี้จะนำเสนอแนวทางการตรวจเช็คซ่อมปั๊มITC นะครับ อาการไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองดู การลูกค้าบอกรั่วนะครับ แต่ยังไม่รู้รั่วที่ไหนใช่ไหมครับไม่มีตัว test เหมือนกันเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ โอเค ปั๊มเดินนะครับปั๊มเดินมอเตอร์เดินโอเค ตอนนี้เราก็ต้องต่อท่อนะครับ ต่ออุปกรณ์เพื่อจะ test ว่า มันเป็นอาการอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อนี่มา อุปกรณ์มีประมาณนี้นะครับ ต่อตรงเกลียวนอก1นิ้ว PVC นะครับ1นิ้วตัวนี้น่าจะเป็นหนานะครับ ตัวนี้ตาช้างว่ะให้ดู
นั่นอย่างดีเลยตัวเนี้ย
เหมือนยังดีนะครับ PC 3.5 นี่น่าจะเป็นธรรมดา
แต่อันนี้ยังไม่ดี <laughs> เพราะมันไม่มี
ไอ้นี่รถกลมนะครับรถกลม
สีมัน
1นิ้วลง6หุนเอ้ยลง4หุน4หุนก็คือ นี่ถ้าเก่าๆการที่จะต่อต้องเช็คก่อนนะฮะ หุ่น ถ้าเอาผ้าเช็ดนะ เช็ดเผื่อทากาวเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยติดไม่ดี โอเคแรกๆก็ต้อง แล้วก็นี่เทปพันเกลียวนะเทปพันเกลียว ปล่อยมาใหม่เลย ไฟออน พันเกลียวนะครับตามนี้นะครับ
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 2 23 24 25 26 27 28 29 30อ่ะนี่ใช่ไหมเอาสัก30รอบ ตอนนี้ก็ มันจะใช้มือนี่แหละหมุน ก็ขอเทส ก็ใช้มือหมุนเอานะครับ ใช้พลังข้อมือหน่อย ก็น่าจะใช้ได้ละ โอเค นี่น้ำออกนะครับ น้ำเข้าอยู่นี่ นี่ก็เหมือนกัน เราจะให้ช่างโน show off ซะหน่อย
ชั่วโมงหนึ่งอะยังไม่เสร็จเลย
พันเทป พันเทปพันเกลียวคล่องอย่างท่าน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29 30รอบนะครับ
สิบ มาตรฐานว่า30มาตรฐานหรือเปล่า30
มาตรฐานช่างแมวนี่แหละ <laughs> ก็พันแล้วมันพัน
พอดีฮะ
มันพอดีกับแรงมือนะครับ
อืม
ใครชอบตึงๆมากกว่านี้ประแจ จับแป๊บขันก็แล้วแต่ฮะตามชอบ ช่างแมวเอาแค่มือขันออกเข้าออกได้ก็โอเคแล้ว
ตามชอบ
เผื่อไม่มีเครื่องมือนะครับ พยายามจะใช้มือเปล่าๆนี่แหละ เพื่อแสดงให้ท่านดูว่า ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากมายนะครับไม่ใช่ว่า ทำอะไรก็ต้องอะไรเยอะแยะ ส่วนอันนี้ก็จะต่อเผื่อต้องตัดต่ออะไรนิดนึงนะครับเผื่อ ตัดยาวนิดนึง ประมาณ10 เซนติเมตรก็ใช้กรรไกรง้างออกนะฮะกรรไกร อันนี้อาจจะเป็นท่อบางนะครับแค่เทส
ขาดป่ะเนี่ย
ขาสี่กดลงนะครับเราหมุนนะครับหมุนให้กินเนื้อเข้าไปก่อน
โอ้โห
ตัวนี้มัน1 นิ้วมันจะพอดีกับกรรไกรนะครับ กรรไกรท่อ
โอ้โห
มันจะสุดกรรไกรพอดีนะครับประมาณนี้ ใช่ไหมก็จะตัด2ท่อน ข้อดีของการใช้กรรไกรก็คือจะไม่มีขี้เลื่อยนะ เวลาต่อมันจะไม่ไปตันตรงก๊อกนะครับ ในการใช้กรรไกรถ้า เดินจริงๆก็ใช้กรรไกรท่อเดินท่อน้ำดีจะดีนะครับ ถ้าใช้ใบเลื่อยก็ต้องเอาผ้า
ตรงเดะเลย
มันก็จะตัดได้ฉากดี
เปรียบเทียบ
ต้องหมุนนิดนึง
กับเลื่อย
ถ้าเป็นเลื่อยต้องใช้ผ้าหมุนประมาณนี้นะครับ มันจะมีขี้เลื่อยเก่าอยู่นะ นี่ กันไปตันระบบท่ออย่าใช้มืออย่างนี้ฮะจะบาดท่อ จะบาดมือได้นะครับต้องใช้ผ้าหนุน ช่างแมวเคยเจอมาแล้วนะครับ ได้เลือดเลยนะครับจะคมมาก เสียงอะไรนกอ่ะ โอเค อันนี้เราก็ต้องใช้กาวนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นท่อน้ำไผ่เรานี่แหละ
ถอนน้ำไทย
ในการต่อก็ ส่วนมากนะครับ ในการต่อที่จะวางได้ก็ต้องทาตัวที่เป็นเกลียวในก่อนนะ นี่ ต่อรถกลมลงก่อนแล้วกันครับ1 นิ้วลง สี่หุ่นนะครับ ก็1/2นั่นเองนะครับท่อ ขวา ตอนนี้ครับ ไปแล้วก็บิดนิดนึงนะครับ
ทำไมต้องบิดครับ
ให้เนื้อกาวมันกินเข้าไป
อ๋อไม่เคยบิดเลย
แล้วแต่ บางทีก็ไม่บางทีก็
ไม่รู้ ถ้ารู้ก็บิด
มัน
ผมไม่รู้ไง
หนืด นี่ก็ทา
จะได้บิดครั้งต่อไป
แล้วแต่ช่าง แล้วแต่หน้างานบางทีก็ไม่ได้บิดหรอก
อ๋อ
บิดไม่ทัน ส่วนมากเขาจะบิดตอนที่นี่ดันเข้าไปอย่างเงี้ย
อืมนะ
เห็นไหม บิดเล็กน้อยนะครับจะแน่นนึบ เหมือนให้กาวมันเอียงออกไปอ่ะ ตอนนี้ กาวย้อยเช็ดน้ำ ต่อน้ำเข้านะอันนี้น้ำออกก็เหมือนกัน จะมาต่อสายยางนะครับหรือต่อก๊อกนะครับ ไม่ต่อเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ กระป๋องใหญ่ก็จะมีแปรงให้นะครับ
ต้องซื้อกระป๋องใหญ่เท่านั้น
ซื้อแปรงแยกก็ได้ตามละ
แยกแล้ว ทาไปก็แข็งเลย
โอเค
อันนี้มันเก็บได้
เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเหลือเกินวะ ขายเยอะแล้ว โอเคครับ ต่อตรงเกลียวนอก1 นิ้วนะครับ ใส่น้ำหมุนนิดนึง เอาเช็คกัน
หอมใช่
ไป ต้องตัดท่อสี่หุ่นกัน
อ่ะทาน
โอเคครับก็ตัดท่อ สี่หุ่นมาต่อนะครับตัวนี้ ตัดครึ่งสองท่อนกันจะสวมสายยางนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทาด้านในกันนะครับท่อสี่หุ่นนะครับ ทากาวด้านนอกนะครับ ตรงรถกลมนะครับ ย้อยเลยวะ โอเค ตัวนี้ นำเข้านะครับ ตัวนี้ก็ทาเหมือนกันสี่หุ่น
หอม
ชุ่มเลยนะครับ